เจอพี่โอบครั้งแรกอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าเจอที่งานหรือเปล่าแต่ว่าที่จำได้แม่นๆน่ะคือคอนเสิร์ต GTH
อ่าใช่
StarTech
เหมือนวันที่ได้เจอกันวันแรกเนี่ย คือวันที่ไปซ้อมใหญ่
ที่
PM Studio
จำได้จำได้
ที่นวลจันทร์จำได้เลย แล้วเป็นวันที่เหมือนเจแม่งไม่มีเพื่อนเลยเว้ย
คอนเสิร์ต GTH StarTech เนี่ยก็คือจะเป็นคอนเสิร์ตที่
ปิด GDH
ปิด GTH ครับผมก็คือ่
ใช
จะรวมทุกคนที่
เคยมีผลงาน
เคยมีผลงาน GTH ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นซีรีส์
ซีรีส์ หรืออะไรก็ตาม
ตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมอะเกรงมากไม่ได้เรียนร้องเพลงเลยแล้วก็
เลย
ไม่มีประสบการณ์ในการขึ้นเวทีเลยอย่างเงี้ยแล้วเราต้อง
อ่าฮะ
เข้านาดาวครั้งแรกด้านมาเจอคอนเสิร์ตนี้พอดีแล้วก็ได้ขึ้น
ใช
Impact พอดี
่ ใช่ นั่นแหละ โดนคอมเมนต์
อืม
คอตกเลย ไอเราก็แบบเห็นน้องเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เลยบอกว่า เดินไปตบไหล่แล้วบอกว่า เจไม่เป็นไรเว้ย กูเคยโดนมาก่อน <laughs> สู้เว้ย